โอ้โห เราติดแว่นตา ใส่ได้ปะ ไม่เห็นอะไรเลยอะไรมีข้างหน้าเดี๋ยวปะเนี่ยมันได้เปิดเปล่า วันนี้นะคะเรามาเที่ยวกันที่หอโหวดร้อยเอ็ดนะคะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่หอโหวดร้อยเอ็ดนะคะ สวยมากทุกคน ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นที่1ของหอโหวดนะคะตรงนี้จะเป็นลานกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆนะคะด้านนี้เลย จะเป็นนิทรรศการ ร้อยเรื่องเมืองโหวด ตรงนี้จะเป็นจุดแสดงนิทรรศการต่างๆนะคะของจังหวัดนะคะ แล้วก็จะมีของที่ระลึกขาย อย่างนี้ มีมุมให้ถ่ายรูปนะคะ จะเป็นลานกิจกรรม เดี๋ยวขอนั่งตรงนี้หน่อย ถ่ายรูป เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ แบบเก๋ไก๋มากอันนี้จะเป็นห้องน้ำแบบดีไซน์สวยเก๋มาก เฮ้ยนี่มีนี่อีกแล้ว บึงพลาญชัย สวยมากทุกคน
ทีเนี้ยหนูก็ พูด
ทุกคนตรงนี้จะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะเหมือนแบบ เขาเล่าเรื่องราวของจังหวัดอะค่ะ เป็นประเพณีแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย เป็นภาพเคลื่อนไหวสวยมากเลย สวยไหมสวย ดีมากมีเสียงแบบ ภูมิปัญญาไทยอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นที่2ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นที่2นะคะของหอโหวด ชั้นนี้จะเป็นโหวตคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆคาเฟ่โหวตกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น2นะคะ เพราะว่าชั้น3แล้วก็ชั้น4เราขึ้นไปไม่ได้นะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะลงไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะไปชมบรรยากาศข้างบนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างบนนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราจะไปซื้อตั๋วกันนะคะ เขาเปิดขายตั๋วแล้ว ผู้ใหญ่2ท่านค่ะ
จะขึ้นตรงไหนครับเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ ในราคา 50 บาทนะคะ ซื้อมา2ใบ ใบละ 50 ก็จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปรอเจ้าหน้าที่ที่ลิฟต์นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่พาเราขึ้นไปชมชั้นบนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ลิฟต์ ทางขึ้นจุด อ๋อ นี่ไงลิฟต์อยู่ตรงนี้ รอ ตอนนี้เรามาถึงทางขึ้นชั้นบนแล้วนะคะ เราก็จะรอเจ้าหน้าที่เปิด ให้ขึ้นก่อน ตอนที่เราผ่านประตูนะคะ เราจะใช้บัตรอีตัวตั๋วของเราเนี่ย เป็นบัตรสแกนผ่านประตูนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เปิดให้เข้าแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อแถวเพื่อที่จะขึ้นไปชั้นบนนะคะ ไปค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 31 นะคะ ดูข้างล่าง มันเป็นหอกระจก ให้เราแบบชมวิวอ่ะ แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยเห็นเมืองร้อยเอ็ดเลยนะคะ ก็คือฟินมากถ้าใครมาตอนเนี้ยก็มีกาแฟแก้วหนึ่งมีขนม เฮ้ย เห็นบึงพลาญชัยด้วยนะทางเนี้ย แต่เห็นแค่เสี้ยวหนึ่ง
เดินไปตรงนู้นดิถึงจะได้เห็นเต็ม
ฮะ
เดินไปตรงนู้นถึงจะได้เห็นเต็ม
เราจะเดินรอบๆชั้นกันนะคะ เฮ้ยทุกคน ตรงนี้คือเราแบบใช้ไอ้นี่สแกนก็ได้นะ แล้วมันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวจะทำให้ดู
เดินเข้า
อ่ะพี่ตัด อันนี้ถึงต้องขึ้นยังไงวะ อยากส่องอ่ะ โอ้โห เราติดแว่นตา ติดแว่นตา ใส่ได้ปะ ไม่เห็นอะไรเลย อะไรมีข้างหน้าเดี๋ยวปะเนี่ย มันได้เปิดเปล่า อ๋อ หนูรู้แล้ว รู้แล้ว ต้องหยอดเหรียญไป มันถึงจะส่องได้
อ๋อ
จิ้มได้ปะ เฮ้ย อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ
ระวัง
ประวัติ เราจะจิ้มไปไหนก็ได้นะคะ อันนี้จิ้ม อันนี้เป็นรูปอะไรวะเนี่ย มันกลับไงอ่ะ
ทุบต้องทุบ
บ้านเหรอนี่มันมีตัวกากบาทออก เนี่ยวัดสะทอง เราอยากเห็นประวัติของวัดสะทองก็จะขึ้นมา ตึ๊ด นี่แล้วก็กากบาทออก จะเห็น แล้วประวัติบึงพลาญชัยไหนวะเนี่ย
ไปดูประวัติได้นี่ดิ
ประวัติอะไร
เฮียตึงบางสะพาน
บ้าหรือเปล่า เฮียตงเฮียตึงใครวะ ไม่เห็นรู้จักเลย
แล้วก็
สวนศรีนครินทร์นี่
มีชัยบางปะมา
เป็นสวนสมเด็จย่านะคะ ตั้งอยู่ตรงกลางบึงพลาญชัยนะคะ ใครไม่เคยมาก็มาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันแล้วกัน เรา ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ จะมีจุด ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนดูนั่น ดูนั่น นั่นคือบึงพลาญชัย มันคือบึงพลาญชัยของจังหวัดเราเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนชั้น 32 นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันค่ะ ไปค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 34 นะคะ เป็นชั้นแบบสกายวอล์กนะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนรองเท้านะคะ เพื่อที่จะไป ยืนบนสกายวอล์กนะคะ ทุกคนเราจะลงไปที่สกายวอล์กนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยแล้ว นะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เฮ้ย คือมันเป็นอย่างเงี้ย คือเราเปลี่ยนรองเท้ามาแล้วนะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เป็นกระจกแก้วแบบ แต่ว่าเราเหยียบได้นะ คือเราไม่ได้กลัวหรอก จริง ชอบมากเลยอ่ะ สุดทางละ เฮ้ย เดี๋ยวจะให้ดู คือเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะแบบ ยืนตรงนี้แล้วเว้ย เราจะยืนตรงนี้แหละ เป็นอย่างนี้เลย เฮ้ย ตรงนี้คือสวยมากเลยอ่ะ เป็นรูปหัวใจเลยอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นปะ เป็นรูปหัวใจสวยมากเลย เป็นเมืองรูปหัวใจ ทุกคนหลังจากที่เรา เดินบนสกายวอล์กนะคะ ตอนนี้เราก็จะลงไปที่ชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังว่ามาหอโหวดวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนชั้น 35 นะคะ ที่เป็นชั้นที่สูงที่สุดนะคะ มันจะเป็นชั้นหอพระ เป็นพระประจำจังหวัดนะคะ ก็คือชั้นนั้นก็คือจะห้ามให้ถ่ายรูปหรือว่าอัดวิดีโอต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่สามารถอัดวิดีโอได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นล่างนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราพาทุกคนขึ้นไปชมชั้นด้านบนนะคะ ทั้งหมด 35 ชั้นนะคะ ซึ่งชั้นที่ 1 จะเป็นชั้นที่ขายตั๋วนะคะ ชั้นที่ 2 จะเป็นของที่ระลึก ชั้น 3 เป็นคาเฟ่ ชั้นที่ 4 จะเป็นภัตตาคารอาหารนะคะ ส่วนชั้นที่ 5 ถึงชั้นที่ 30 นะคะ จะเป็นพวกห้องประชุมต่างๆนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ แล้วก็ชั้นที่เราจะขึ้นได้อีกก็คือจะเป็นชั้น 31 ถึงชั้น 35 ชั้น 31 ก็คือจะเป็นชั้นที่เราชมวิว ทั้งหมดเลย 31 32 33 อย่างเงี้ย 34 จะเป็นชั้นสกายวอล์กนะคะ ทุกคนที่เราไปเดินให้ดูนะคะ ก็คือจะเห็นภาพวิวข้างล่างของผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ส่วนชั้นที่ 35 นะคะ จะเป็นห้องพระนะคะ ซึ่งไม่สามารถถ่ายภาพหรืออัดวิดีโอใดๆได้นะคะ แต่ว่าให้เราขึ้นไปกราบไหว้ได้นะคะ ทุกคน สรุปค่าใช้จ่ายทริปนี้นะคะ ก็คือเราจ่ายค่าตั๋วไปคนละ 50 บาทนะคะ แล้วก็กาแฟ 1 แก้วนะคะ รวมเป็น 150 บาทค่ะ เที่ยวไทยไม่จำเป็นต้องใช้ตังค์นะคะ ขอแค่น้ำมันเต็มถังก็พอ